เป็นยังไงบ้างที่เราเริ่มวางกลยุทธ์กันแล้ว ตื่นเต้นไหมที่จะได้ไปเริ่มเทรดจริงๆจังๆแล้ว
ตื่นเต้นครับ ค่าแฟรนไชส์
เอาค่าเรียน มันได้คืนอยู่แล้ว ได้คืนอยู่แล้วที่เจให้พี่กิตดูคือมันได้คืนอยู่แล้วถูกไหมพี่กิตว่าเจสอนเป็นยังไงมั่งรู้สึกว่าเป็นยังไงมั่ง ที่เราคุยกันมาประมาณจะเดือนหนึ่งแต่ยังไม่ถึงเดือน
ดีครับดีมากครับเข้าใจง่าย
รู้สึกโอเคใช่ไหมครับ
เข้าใจง่ายใจเย็นใจดีรู้สึกชอบ
เนื้อหาเป็นยังไงเราคุยเรื่องเนื้อหาเป็นยังไง
เนื้อหาดีครับดีมากเข้าใจง่าย แน่น
รู้สึกว่า
คือไปเป็น step ดี
พี่กิตรู้สึกว่าจบเรียนกับเจจบไปปุ๊บสามารถที่จะเทรดได้ไหมคิดว่า
ได้ครับได้เลย
มั่นใจเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันต้องได้อยู่แล้วต้องได้อยู่แล้ว อ่ะโอเคครับพี่กิตครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน ทักอีกทีนึงเดี๋ยวทักหาอีกทีนึง
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
นะครับโอเคพี่กิตสวัสดีครับ
ครับ เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ